โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสามลีกไปเลยครับเริ่มที่เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเกาโชเซราอิตาลีเวเนเซียน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับโตริโนเวเนเซียมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปยันเสมอฟิโอเรนติน่ามา ศูนย์ศูนย์ ครับตรงกลางเป็นดันแคนนารุกมีอิเล็กซันเกตาโนโอลิทานิโอกองหน้าเป็นคริสเตียนกีเชียนะครับหัวหอกชาวเดนมาร์กในขณะที่โตริโนชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มเลยครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอตาลันตามา สองหนึ่ง นะครับคาโลลานิตี้อีวานอีลิชคู่หน้านี่เด่นมากนะครับเชียร์ดำตัวใหม่เล่นกับดูวานซาปาต้าครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปสามฤดูกาลก่อนเวเนเซียไม่แพ้นะครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงเขาอาจจะมองโตริโน่บุกมาเหลื่อมนิดๆครับพี่ยังชอบโตริโน่เลยครับมองว่าเกมรุกดีมากนะครับปิดประตูแพ้แย่สุดคือเสมอลุ้นถึงบุกชนะเชียร์โตริโน่นะครับ ขยับไปที่เวลาตีหนึ่งครึ่งครับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีครับอูนิโอนเบอร์ลินจะเปิดบ้านเจอกับซังเปาลีอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยนัดแรกบุกไปเสมอไมล์มาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตรงกลางนำโดยโรบินโกเซนรานี่เคดีราแนวลุกก็มีอันดรัสเชเฟอร์กองหน้าก็ทิโอลินชีบัชชัวนะครับหัวหอกทีมชาติสหรัฐครับในขณะที่ซังเปาลีน้องใหม่นัดแรกประเดิมด้วยการแพ้คาบ้านให้กับไฮเดนไฮม์มา ศูนย์สอง นะครับมีแจ็คสันเออร์ไวคุมตรงกลางมีโยฮันเนสเออร์เกสตีนกับมอร์แกนกุยลาโวกีเล่นเกมรุกนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปหกฤดูกาลก่อนตอนนั้นบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามองอูนิโอนเบอร์ลินเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆพี่เจยังมองว่าประสบการณ์อูนิโอนเบอร์ลินมีมากกว่าครับซังเปาลีเนี่ยดูแล้วแม่มีโอกาสเกมรับไม่ดีนะครับวัดใจเจ้าบ้านอูนิโอนเบอร์ลินจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงครับไปดูฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลูตันทาวจะเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ลูตันก็เพิ่งจะตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกนะครับนี่เล่นมาสามนัดเสมอหนึ่งแพ้สองมีแค่แต้มเดียวเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้เปรสตันมา ศูนย์หนึ่ง นะครับจอร์แดนคลาร์กคุมตรงกลางส่วนแนวรุกก็เป็นตัวที่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับทั้งคาร์ตันมอริสทาฮิตชองเอลิยาอเดบาโยครับเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มีสองแต้มจากการเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอพลีมัธมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแนวรุกนำโดยโกกิไซโตะตัวญี่ปุ่นเมดาเดอร์เดมเบเล่กองหน้าเป็นไมเคิลเฟรนะครับเจอผลล่าสุดคือสองฤดูกาลก่อนในเดอะแชมเปี้ยนชิพลูตันก็ชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สามศูนย์ ก่อนเกมลูตันเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆลูตันได้ต้องปลดล็อกในเกมนี้แล้วครับกลับมาเล่นในบ้านแล้วก็ควีนส์ปาร์คจะว่าไปเกมรับก็ไม่ดีนะครับมองว่าลูตันน่าจะคืนฟอร์มครับเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์ลูตันทาวน์นะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบไปที่โตริโนอูนิโอนเบอร์ลินและลูตันทาวน์ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย